แกดูนี่ดิ AI มันทำอะไรลงไปวะเนี่ย คิดว่าตัวเองเป็นเชฟกระทะเหล็กหรอไง สั่งให้มันทำสปาเกตตี้ ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ คือมันใหญ่มาก เหมือนภูเขาไฟปะทุออกมาเป็นเส้นพาสต้า สีสันนี่ไม่ต้องพูดถึง เขียว ชมพู เหลือง ส้ม คืออะไร ใครใส่สีผสมอาหารเยอะขนาดนี้ อ่ะ ลองกินดูหน่อยละกัน อื้อหือ รสชาติเหมือนเอาปลาหมึกแช่น้ำส้มสายชู แล้วเอาไปคลุกกับลูกอมรสทุเรียน เพื่อนเป็นไงบ้าง อร่อยไหม คนกิน อร่อยพ่อง นี่มันอาหารที่มาจากนรกชัดๆ แต่เดี๋ยวนะ ทำไมกินไปกินมามันเริ่มอร่อยขึ้นวะ หรือว่าเราเริ่มชินกับรสชาติประหลาดของมันแล้ว สรุปคือ AI มันอาจจะไม่ได้ทำอาหารอร่อย แต่ทำอาหารที่ทำให้คุณเกิดคำถามในชีวิตได้แน่นอน ใครอยากลองชิมของประหลาดแบบนี้บ้าง เม้นมาเลย